ตอนนี้ครับครับอ่าวันนี้ก็สันมีวิ่งกี่กิโลสามกิโลครับวันนี้สามกิโลนะครับควนก่อนได้กี่กิโลนะลองรันลองรันได้สิบกว่ากิโลเดี๋ยวไม่ถึงห้ากิโลภูมิใจไหมครับที่เราทําได้ขนาดนี้ภูมิใจภูมิใจมากนะแล้วก็ตั้งแต่เริ่มวิ่งมาตอนนี้สุขภาพร่างกายเป็นไงมั่งแข็งแรงดีครับแข็งแรงดีนะ รู้สึกกลางคืนนอนหลับเป็นไงบ้างนลับ <c oughs> <c oughs> แล้วก็กินได้ไหมกิน <c oughs> ได้ครับ <c oughs> กินได้กินเยอะด้วยนี่เราอยากบอกอะไรไหม <c oughs> ว่าการออกกําลังกายเ <c oughs> ชิญชวนหน่อย <c oughs> ให้ทุกคนมาไม่ออกกำลังกายทุกๆวันนะครับหรือไม่ก็บางวันนะครับเพราะเพื่อใจร่างกายสุขภาพมันแข็งแรงนะครับหรือไม่ก็ชวนเพื่อนๆมาก็ได้นะครับ เก่งมากครับเก่งมากชื่นชมนะครับคนนี้เด็กคนนี้ก็เป็นลูกครูดีนะครับเก่งทั้งทักษะวิชาการนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับ Ni de filosofía, solo sé que tu vida, yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte las ganas que yo tengo. Ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco, en un rato te busco, voy y te curruco ¡Gracias!